มามามาซ่อมแอมเพื่อนซ่อมแอม ซ่อมแอม NAKOYA ครับ เป็น Integrate Amplify ซี เอ็กซ์ สามเจ็ดหนึ่งนะเพื่อน เปิดไฟเข้า นะครับเสียงแหบไปข้างหนึ่งนะเพื่อน เสียงแตกเสียงแหบแห้งไปข้างหนึ่งครับ ซ่อมกัน ข้างในเป็นอะไรเนี่ยมาดูกันครับ ตัวนี้เป็น MOSFET นะเพื่อนนะ MOSFET นะครับ เค สองหกหนึ่งหนึ่ง นะครับเพื่อนๆ สอง เอส เค สองหกหนึ่งหนึ่ง นะครับ MOSFET นะ รูปทรงตัวถังก็เหมือนกับทรานซิสเตอร์นั่นแหละนะครับ แต่ต้องดูเบอร์นั้นเพื่อนนะ เค สองหกหนึ่งหนึ่ง โอ้นะครับ ด้านไหนล่ะด้านทางขวามือ ขวามือของเพื่อนๆนะครับ พอ balance มาด้านนี้แล้วมันเป็นเสียงแหบแห้ง สุดยอดมาก เอาไปดูกันนะตัวไหนเสียอะไรทีนี้นะ MOSFET เสียหรือเปล่า หรือว่า R ขาด นะครับไปดูกันครับ สุดยอดมากเลยฮะ ในปีนี้ผมได้ซ่อมสองเครื่องแล้วนะ ยี่ห้อนี้ รุ่นนี้ด้วยนะแสดงว่า มีการใช้งานอยู่นะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีการใช้งานอยู่นะพูดถึงนะ อ่ะ MOSFET เสียป่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เปิดเพลงฟังเลย เออ ทีนี้ก็ค้นหาจุดเสีย MOSFET เสียหรือ R เสีย ถ้า R เสียเราก็วัดดูได้ R เนี่ยก็มีเนี่ยครับ ครับ R ตัวนี้ก็ถ้าเกิดว่าเสียนี่ก็ เสียงแหบแห้งได้เช่นเดียวกันนะครับ R R เสียไหมนะครับ วัดดูหน่อยนะครับ ไม่ขาดเลย ไม่ขาดเลย ด้านนู้นน่ะเนาะ ไม่ขาดนะครับ ไม่ขาด โอ้ แย่จังเลย อาไม่ขาด ถ้าเป็นมอสเฟตเสียก็อาจจะหาลำบากหน่อยนะ ตอนนี้ร้านอะไรจะมีขายหรือเปล่านะครับ นะมาลองวัดไฟดูอีกหน่อยนึงนะ ตัวไหนจะมีปัญหานะครับ ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้นะ ตัวไหนจะมีปัญหานะ โอ้ สุดยอดมากเลย มันไม่ใช่ละ ดูที่ไดหน่อยนึง พวกตัวต้านทาน พวกไดนะ วัดเฟสยังก่อน เฟสไม่ได้เป็นไร ด้านล่างของวงจรนะครับเพื่อน ผมจะดูตัว ตัวไดเนี่ย ตัวนี้แหละ ไดตัวเนี้ย น่าจะขาดอยู่ครับเพื่อน แต่มอสเฟตไม่เป็นไรหรอกแบบนี้ เชื่อ เท่าที่วัดไฟ ตกคอมตัวต้านทานเนี่ยเนาะ ก็บอกบอกถึงว่า วันนี้ต้องเสียแน่ๆล่ะ ก็ไปวัดดูเสียจริงหรือเปล่านั่นเพื่อนนะ ส่วนนี้เนาะ เบอร์ บี ดี หนึ่งสามเก้า นะนะครับ นี่มัน บี ดี หนึ่งสามเก้า นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ใส่ก่อนเพื่อนครับ แล้วก็จะดังหรือเปล่าทีนี้ นี่ก็จัดไปตัวนี้ อ่า บี ดี หนึ่งสามเก้า ไม่มี มี เอ็ม เจ อี สามสี่ศูนย์ อย่าสับสนนะ ตัวนี้ บี ดี หนึ่งสี่ศูนย์ เป็นชนิด พี เอ็น พี บี ดี หนึ่งสามเก้า เป็นชนิด เอ็น พี เอ็น เอ็ม เจ อี สามสี่ศูนย์ เป็นชนิด เอ็น พี เอ็น เอ็ม เจ อี นะ ตัวนี้ไม่ใช่ บี ดี นะ คนละเบอร์กัน คนละชนิดนะเพื่อน ผมไม่มี บี ดี หนึ่งสามเก้า เอ็ม เจ อี สามสี่ศูนย์ จะดังหรือเปล่า ยังไม่ได้ทำอย่างอื่นนะยังไม่ได้ทำเลยยังไม่ได้บัดกรีอย่างอื่นนะไม่ได้ทำจะใส่แต่ทรานซิสเตอร์ตัวนี้เข้าไปแล้วก็เปิดให้เพื่อนฟังมันจะดังไหมนะหรือมันจะควันขึ้นวานไปนะเพื่อน <laughs> นี่นะครับใส่ละ เห็นไหมเนี่ย ระหว่าง บี ดี กับ เอ็ม เจ อี เนี่ยดูด้วยนะเพื่อน ขายังไม่ได้ตัดเลย อย่างอื่นยังไม่ได้ทำนะเปลี่ยนแต่นี้เนี่ยขายังไม่ได้ตัดเลย ดังหรือเปล่า อย่างน้อยก็ไม่ควันขึ้นนะ ใช้งานได้นะครับดัง แค่นั้นแหละแล้วทีนี้ก็ มาดูในส่วนของจุดบัดกรีต่างๆนะครับ ตัวไหนมันจะหลุดจะหลวมบ้างก็ดูตรวจทานให้เรียบร้อยนะเพื่อนนะอาการเสียงแหบเสียงแห้งดูตัวใดตัวนี้นะครับเครื่องนี้ อันเดียวนี่แหละ นะครับอย่างอื่นก็ไปดูพวกวอลลุ่มอะไรด้วย จุดบัดกรีหลุดหลวมก็ดูด้วยก็น่าจะ อย่างนั้นนะครับนั่นก็คือในส่วนของรายละเอียดแต่เสียงแหบผมเปลี่ยนตัวนี้ไป ก็หายแต่ในส่วนของด้านนี้ก็เสียหายได้เช่นเดียวกันมอสเฟตเสียหายก็ แหบแห้งได้เหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้ก็ ตัวไหนนี่แหละ บี ดี หนึ่งสามเก้า ไม่มีเลยใช้ เอ็ม เจ อี สามสี่ศูนย์ แทนนะครับใช้งานได้ ก็คงจะต้องจากไปนั้นเพื่อนนะแล้วพบกันใหม่ดีกว่านะครับ <laughs> อ่าสวัสดีครับ